อิจฉาแมวเธออะยังมีชื่อเรียกเลย ไม่เหมือนความสัมพันธ์ของเราเนาะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีชื่อเรียกเลย เอื้อเจ็บจัง สวัสดีครับอยู่กับผมกันนะครับในช่อง BACKWARD GUNJOLO นะครับตอนนี้เราอยู่กับรายการสาระเลวนะครับซึ่งสาระเลว อี พี นี้จะแตกแปลกแตกต่างมากเลยนะครับตามหัวข้อคลิปครับตอนนี้มันมีเพจที่โคตรจะดังนะครับคือเหี้ยดังชิบหายนะครับคือเป็นเพจที่ดังข้ามคืนนะครับก็คือเพจไดโนเศร้านะครับว่าด้วยเรื่องราวของน้องไดโนเสาร์ที่กำลังคลั่งรักหรือว่ากำลังเศร้าอกหักอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้มาขยายความเรื่องเพจหรือจะไม่ได้มาทำต้นตออะไรของเพจนะวันนี้ผมจะมาทำเรื่องรวมคำคมแคปชั่นฮาๆของเพจไดโนเสาร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพจไดโนเสาร์เขาได้โพสต์อะไรที่ปั่นๆชิบหายชิบหายอะไรไว้ไหมไปดูกันนะครับมาดูอันแรกนะครับอย่าว่าแต่แกะกุ้งเลยนะครับถ้าเธออยากให้เราแกะสลักผลไม้รูปคุณย่าเธอเราก็จะไปฝึกมาโอ้โหสุดยอดนะสุดยอดนะครับคนแชร์หมื่นเก้านะครับสุดยอดไหมล่ะงี้แหละคนน่ารักมักขี้แกล้งแกแกล้งไม่สนใจเรา สามสี่ ปีแล้วนะหยุดแกล้งได้แล้วนี่เราเริ่มใจหายแล้วนะอ้วงกลม <laughs> อันนี้อันนี้ไม่น่าจะแกล้งแล้วนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปั่นปั่นอันนี้ปั่นจริงๆอันนี้นะครับอิจฉาแมวอิจฉาแมวเธออะยังมีชื่อเรียกเลยไม่เหมือนความสัมพันธ์ของเราเนาะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีชื่อเรียกเลยเอื้อเจ็บจัง <laughs> เจ็บจังเลยไอ้เหี้ยโอ้ยวันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ยกโป้ให้นะครับยกโป้ให้นะครับสิบเอ็ดตัวจริงแมนยูคืนนี้มาแล้วตัวสำรองนี่ใครบ้างอ่ะอ่าอ๋อเราเองปัดโถเอ้ยก็นึกอยู่ตั้งนานอูเศร้าอีกแล้วนะฮะเศร้าจังนะเดี๋ยว <laughs> ต่อต่อต่อนะครับมีร้านแว่นที่ไหนรับตรวจสายตาดีๆบ้างตอนนี้มีปัญหาว่ามีคุณคนเดียวที่มองเห็นผมในสายตาเงื้อเจ้าใบบัวบกอันนี้ก็สายตะมุตะมินะฮะคอมเมนต์นี้นะครับเจ้าใบบัวบกว่าซ่าน <laughs> สุดๆอะอันนี้นะครับเธอจะกินช็อกโกแลตปั่นสตรอเบอรี่ปั่นก็กินไปแต่อย่ามาปั่นเราได้ไหมคนนั้นที่เธอสนิทก็เป็นแค่เพื่อนอะเรารู้ทันแกนะไอ้เต้าขนมจีบมาดูนี้นะครับลองเดินเล่นๆจากกรุงเทพไปถึงลำพูนนะครับไกลดีเนาะแต่ยังไม่ไกลเท่าเรากับแกเลยอะถึงตัวจะอยู่ใกล้กันจะมีวันไหนที่แกจะมองเราบ้างไหมไอ้เต้าจระเข้สี่ขาม ก็สรรหาคิดเนาะเมื่อกี้ก็ใบบัวบกอันนี้จระเข้สี่ครามนะครับอันนี้นะครับคิดแต่ไม่ถึง เร็วกว่าทำอะไรอยู่เอ้ย อันนี้ก็ปั่นยิบหายเลยนะไอแปลงเพลงต้องมาแล้วนะจังหวะนี้ที่ใจเราสั่นเพราะกาแฟหรือเพราะคนเก่าของแกกลับมาฟะคงเป็นที่กาแฟแหละเนอะเนอะเนอะ อันนี้ก็เศร้าชิบหายมาแนวเศร้าเลยเนี่ย นี่นะครับจะหลุดพ้นเมื่อไรทำไมอยู่ตรงนี้
ทำไมอยู่ตรงนี้
ถามตัวเอง
ถามตัวเองซ้ำๆโอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ซ้ำๆนะ มันอยู่ต่อแล้วกัน ยังทนได้อยู่นะ
เริ่มไม่กี่หน
ก็ได้เสมอ
ปวดไปทั้งหัวใจ
สบาย
ขาดเธอไม่ได้
แต่ฉันขอไม่ขาดแล้วกันแปลงเพลงเขาไปทั่วไอ้เหี้ย อันนี้นะครับแชร์ ห้าพันเก้าร้อย นะครับนอนนอนนอนอยู่สะดุ้งตื่นเห็นผีมานั่งอยู่ปลายเตียงนะครับรีบคว้าโทรศัพท์มือถือไลน์หาเธอ แต่เองแต่เองตะเลง มันอ่านมาเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ลืมอย่าลืมห่มผ้านะคืนนี้อากาศหนาวมาก บ๊ายบายฝันดีส่วนเรื่องผีช่างมัน คืออะไรมึงเจอผีแล้วมึงทักไปบอกเขาแต่เองอย่าลืมปกผ้านะคืนนี้หนาวมากเลยนะ แล้วมึงไม่บอกเรื่องผี เฉียบ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรวมแคปชั่นฮาฮาป่วนๆเศร้าๆจากเพจไดโนเศร้านะครับก็ ไปติดตามเพจพี่เขาด้วยนะครับว่าจะมีอะไรแคปชั่นอะไรฮาๆมาอีกเศร้าๆมาอีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับไปด้วยนะครับ ก็ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับ BACKWARD GUNJOLO นะครับอย่าลืมมากดให้มันดังๆเหมือนเพจเขาด้วยนะครับให้ให้มันได้ขึ้นข่าวว่าโอ้ top form ไม่หยุดช่อง BACKWARD GUNJOLO ดังข้ามคืนอะไรแบบนี้นะอันนี้ข้ามปีแล้วกูยังไม่ดังเลยเย็ดแม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วสวัสดีครับ